สวัสดีครับผม พบกับร้านศุภวาช แทร็กเตอร์นะครับ วันนี้ผมมารีวิว แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัวตัว ดี ที นะครับ ตัวนี้เป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ฮะ อ่า เอาหนูติดเครื่องดู มาชมรอบคันฮะ ลองระบบไฮดรอลิกด้วย อ่า โรตารี่สวยนะฮะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม ฮะ อ่า ช่วงท้ายฮะ ตัวนี้จดทะเบียนปี ห้าห้า นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนฮะ เครื่องไม่เคยแกะครับ เครื่องเกียร์แน่นไฮดรอลิกแรงฮะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ไม่รวมโรตารี่นะฮะ ถ้าเอาโรตารี่ก็ อยู่ประมาณ สี่แสนสอง ครับผม อุปกรณ์สามชิ้นฮะ แล้วแต่ลูกค้าเลือกฮะ เอาลองดู วิ่งไม่หอนนะฮะ ไปไกลกว่านั้นก็ได้มั้ง ไปไกลกว่านั้นก็ได้มั้ง เออ โฟร์วินปกตินะฮะ ขับเครื่องสี่ล้อ ย้ำนะครับ อุปกรณ์สองชิ้น สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทฮะ ถ้าสามชิ้นก็อยู่ สี่แสนสอง นะฮะ วิ่งไม่หอนนะ